อ่าไป นี่เป็นบริเวณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน กลางเมืองพาราณสี ที่มีบรรยากาศที่สวยงาม ความโดดเด่น นี่เป็นที่แสดง อนัตตลักขณสูตร ที่มีพระอรหันตสาวก สำเร็จอรหันต์ห้ารูป
Even now fighting in the court, running Mathura, Ayodhya, Kashi, they are trying to take some, and they will succeed. They have to. Anyway, so.
อ้าวถ่ายรูปตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะได้รูปสวยๆ ถ่ายที่อื่นก็ไม่ค่อย